ในส่วนฟังก์ชันถัดมานะครับเป็นฟังก์ชันการแทรกวิดีโอนะครับผมในการใช้งานของฟังก์ชันตัวนี้ให้ไปที่เมนู รูปสี่เหลี่ยมตัวนี้แล้วมีลูกศรนะฮะแล้วมาที่ฟังก์ชันตัวนี้ฮะตัวที่สอง เมื่อแตะขึ้นมาปุ๊บเราก็เลือกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการที่จะใช้งานนะครับผมเราก็เลือกไฟล์วิดีโอมาหนึ่งรูปนะฮะหนึ่งไฟล์ กด Open นะฮะแล้วเขาก็จะ play ครับผมกด play เพื่อเล่น วิดีโอนะครับ วิดีโอก็จะเล่นไปเรื่อยๆฮะแล้วส่วนของฟังก์ชันวิดีโอเองนะครับเขาก็ยังมีฟังก์ชันเสริมอีกสองฟังก์ชันนั่นก็คือการล็อกช่วงเวลาเล่นนะฮะโดยเป็นฟังก์ชันตัวนี้รูปวิดีโอพอเรากดแล้วปุ๊บเขาจะมีแถบเขียวขึ้นมาเราก็เลื่อน ในช่วงที่เราต้องการให้เล่นวนซ้ำนะครับผมพอเลือกเสร็จเลือกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กด play อีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะเล่นวนลูปไปเรื่อยๆฮะในส่วนของตรงนี้ถ้าต้องการยกเลิกกดกากบาทออกนะครับผมเขาก็จะเล่นต่อนะครับ หรือถ้าเราต้องการที่จะนำภาพในวิดีโอมาใช้งานก็ทำได้นะโดยการกดแคปรูปภาพตัวนี้นะครับ เขาก็จะแคปภาพวิดีโอมาให้ หนึ่งภาพนะฮะหนึ่ง เพื่อที่จะใช้งานในการเขียนหรือการสอนต่อไปได้นะครับผม